หาพื้นที่ของรูปที่กำหนด มีรูปมาให้ ถามว่าส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่เท่าไหร่ กำหนดให้ความยาวด้านเท่ากับหนึ่งหน่วย ความยาวด้านเท่ากับหนึ่งหน่วย เราทำการนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นับได้ ยี่สิบสอง ก็จะเป็น เป็นตารางใช่ไหมคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสอง ตารางหน่วย เพราะว่าความยาวของด้านเป็นหนึ่งหน่วย ความยาวของด้านเป็นหนึ่งหน่วยนะคะ ได้ ยี่สิบสอง ตารางหน่วย หรือให้เขียนหน่วยในตัวย่อนะคะ คำว่าตารางหน่วยไม่มีตัวย่อ ก็คือไม่มีนั่นเอง